คือเกมนี้เหมือนเกมตู้มากเลยนะ เหมือนเกมที่อยู่ในตู้นะครับ 10 บาท แมป คือเกมมันเป็นเกมแบบยุคเก่านะครับ มันก็เลยอาจจะไม่มีฟรีเกมนะ อาจจะมีแค่แบบรางวัลแจ็คพอตอะไรประมาณนี้ครับ <coughs> บิ๊กชนะนะครับ ได้สิงโตมา4ตัวนะครับ เกือบ5ตัวนะคนดู อันนี้ไม่รู้จ่ายเท่าไหร่นะครับผม เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันวันนี้นะครับ เฮ้ย เกินไป เป็น18 บาทเองนะคุณดู อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกมนี้เลยนะครับ เกมอะไรไม่รู้วะอาแปะนะครับ ของค่ายแคนดี้ป๊อปอะ อะไรอะชัยหยุนชัยหยินอะไรสักอย่าง <laughs> เมื่อกี้นะครับ โอเค วันนี้ทุนมี200นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเล่นดู เฮ้ย bet ขั้นต่ำ9 บาทเลยเพื่อน เกินไปเปล่า ผมมีมาแค่200เองอะจะไม่หมดก่อนแล้ววะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูว่าทุน200 เราจะเล่นได้หรือเปล่านะเกมนี้นะครับ ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้เห็นบอกว่าอะไร ได้ scatter กี่ตัวนะ อ๋อ ได้ทั้ง2ทาง เฮ้ย scatter กี่ตัว 1 2 3 4 4 ตัว scatter 4 ตัว ได้เท่าไหร่วะ ให้ทายครับได้เท่าไหร่ แต่ถ้าได้ scatter 5 ตัวคูณ100เท่าเลยนะ เฮ้ย จริงเหรอ อันนี้ได้มา 96 บาทนะครับผม แต่ไม่ได้ฟรีเกมเหรอ ไม่มีฟรีเกมเหรอเกมนี้ อะไรวะ ปึ๊บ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  ได้5 บาท คือมันจ่ายได้ทั้ง2ทางนะครับผม เกมนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ y คูณ2 y คูณ2ได้มา40 บาทนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะเล่นที่เบส18 บาทแล้วกันนะครับผมไปลุยกันเลย มังกร ได้อะไรวะ32 บาท แต่ตัวนี้ตัวเดียวก็จ่ายอ่ะเนี่ย โคตรดี คือเป็นเกมแบบ ยุคเก่ามากอะ วายคูณ2ได้เท่าไหร่32 บาทครับดอกนี้ scatter 3ตัวเอาได้แค่2ตัวนะครับ โอเคไม่เป็นไร ปึ๊บเราจะบวกได้หรือเปล่านะเกมนี้ เฮ้ย ได้มา120 บาทครับคุณดู ทุนแค่200นะวันนี้ เฮ้ยมังกือเฮ้ยมังกร ได้มา10 บาท มังกร คือเกมนี้เหมือนเกมตู้มากเลยนะ เหมือนเกมที่อยู่ในตู้นะครับ10 บาท แมป คือเกมมันเป็นเกมแบบยุคเก่านะครับมันก็เลยอาจจะไม่มีฟรีเกมนะอาจจะมีแค่แบบรางวัลแจ็คพอตอะไรประมาณนี้ครับ <coughs> บิ๊กชนะนะครับได้สิงโตมา4ตัวนะครับเกือบ5ตัวนะคนดู อันนี้ไม่รู้จ่ายเท่าไหร่นะครับผม เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันวันนี้นะครับเฮ้ย เกินไป เป็น18 บาทเองนะคุณดู เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้ได้มา1,024 บาทนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 1,200 แล้วทุนแค่200เองนะคุณดูนี่ครับ เดี๋ยวเหลือ เอา200ออกแล้วกันเดี๋ยวเล่นให้มันเหลือ1,000ถ้วนแล้วกันนะครับผม ไป มาดูซิว่า200ของเราที่ได้กำไรมา 1,200 เนี่ยเราจะเอา200เนี่ยมาปั้นดูดิมันจะได้หรือเปล่า <coughs> โอเค6 บาทนะครับ ปึ๊บ ได้12 บาทนะฮะ คือจะไม่มีฟรีเกมนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวจ่ายที่เป็นแบบแจ็คพอตเอานะ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะคุณดู คือมันก็มาเรื่อยๆนะ56 บาทนะครับทำเป็นเล่นไป และอย่างมันจ่ายทั้ง2ลายด้วยไงทั้ง2ทางอ่ะมันก็มีโอกาสได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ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  บางคนอาจจะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำนะเกมนี้ ปึ๊บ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  โอ้ย scatter 2ตัว ถ้าได้5ตัวนี้คูณ100ตามจำนวน bet นะครับ ก็อาจจะได้ 1,800 อ่ะถ้าเกิด scatter มา5ตัวนะครับ โคตรสุดอะบอกเลยโอ้โหดอกนี้ได้มา80โคตรสุด อ่ะเหลือ95บาทนะครับผมจะ ปั่นที่ bet 45บาทแล้วกันนะฮะลองดูสักตาหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่25บาท ก็ขาดทุนอยู่นะ ปึ๊บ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  เหลือ30บาทมี bet 30ป่ะวะไม่มี ไปช่างมัน ได้มา36บาท ปึ๊บ โอเคนะครับเหลือ 1,000 ถ้วนแล้วนะคนดูมีเศษ3บาทคือมันไม่มี bet 3บาทไง อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็เล่นคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับเกมอาแปะยุคเก่านะผมอ่านชื่อไม่ออกชื่อมันอ่านยากนิดนึงนะครับไม่เป็นไร ใครที่หาไม่เจอยังไงก็สอบถามผมได้นะเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ดูนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยละกันส่วนคลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมไหนนะครับก็ฝากติดตามมา ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอ้พูดผิดพูดถูกนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ